ก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม palworld กันอีกเช่นเคยกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการสอนไกด์พื้นฐานเบื้องต้นกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมได้รับ request มาจากเพื่อนๆเยอะมากๆครับว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงระดับสูง อยากได้บอสเนี่ยที่เป็นเวล 40 50 เนี่ยเราสามารถจับมันได้หรือเปล่า แล้วตอนนี้ผมแค่เลเวล 10 ถึง 20 เอง แต่ผมอยากได้พวกนั้นเนี่ยผมสามารถหามันได้หรือไม่ ในวันนี้นะครับผมมีวิธีการหาสัตว์เลี้ยงหรือว่าบอสระดับสูงมาฝากเพื่อนๆซึ่งบอกเลยครับเราจะไปล่าให้เสียเวลาทำไมในเมื่อโปเกบอลของเรามันยังไม่สามารถสร้างระดับสูงได้ใช่ไหมแถมเจอบอสที่มันค่อนข้างโหดตีฮิตเดียวตายถ้าใครเล่นในโหมดในระดับความยากแบบ hard นะครับในวันนี้ครับผมมีวิธีที่มันง่ายกว่านั้นไว้ทุกคน แต่มันต้องใช้เวลาแล้วก็ดวงเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นก็คือการสุ่มกาชาไข่สัตว์เลี้ยงนั่นเองสำหรับวิธีการสุ่มกาชาไข่สัตว์เลี้ยงครับง่ายๆเลยฮะสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับหนึ่งก็คือไปทำการวิจัยในระบบของเทคโนโลยีก่อนนะครับเวลาเราวิจัยแล้วใส่ point ไปนะครับคุณจะเห็นไข่ทางด้านขวานะครับที่ฟักไข่นะครับซึ่งไอ้ที่ฟักไข่นี่แหละครับเราจะใช้ในการฟักไข่ระดับสูงนะครับหรือไข่ทั่วไปนะครับเนี่ยเรามีนี่เสร็จแล้วนะครับเราเรียงจากนั้นเราก็หาวัตถุดิบมาแล้วก็ทำการ craft เจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาไว้ทุกคน ซึ่งบอกเลยครับว่าไข่แต่ละฟองเนี่ยมันมีโอกาสได้รับตัวละครหรือว่าบอสเนี่ยแตกต่างกันเป็นการ random หรือว่าเป็นการสุ่มกาชาก็ว่าได้นะครับอย่างที่เราคุ้นเคยกันและที่สำคัญครับเวลาเราวางไข่แต่ละใบลงไปนะครับถ้าไข่ที่เป็นธาตุน้ำแข็งถ้าอยากให้ฟักไวหรือว่าเพิ่ม speed ในการฟักนะครับก็ควรจะอยู่ในที่เย็นส่วนไข่ประเภทของความร้อนนะครับเราก็ต้องใส่ในใกล้ๆกองไฟอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มเวลา speed อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากให้ไข่เพื่อนๆเนี่ยฟักเร็วมากน้อยขนาดไหนนั่นเองเมื่อทำการ craft เสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้าผมทำการ craft ก่อนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ set egg นะครับเราก็สามารถเซตไข่ได้นะครับแล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไปนะครับถ้าใครเล่นในโหมดของระดับความ hard ผมไม่แน่ใจว่าระบบมันเซตเวลาฟักไว้เท่าไหร่นะครับถ้าได้เวลาเยอะๆแสดงว่าคุณได้ monster ระดับบอสที่มันเป็นเลเวล40 50 อะไรประมาณนี้แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า monster ที่เราฟักไข่มานะครับของเขาเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์รูปบอสนะครับเวลาเราฟักเนาะปกติมันจะมีสัญลักษณ์รูปบอสนะครับเป็นสัญลักษณ์บอสแดงๆเนี่ยนั่นก็คือมอนที่เราจับมานะครับแต่ถ้ามอนที่เราฟักมามันจะไม่มีสัญลักษณ์แต่ก็จะมี passive ที่มันเด่นๆเช่นตัวอนุบิสที่ ผมฟักได้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็มีในส่วนของ skill นะฮะแล้วก็ work speed นะครับการทำงาน 50 เลยด้วยคือดีมากๆครับแล้วก็ damage ต่างๆแล้วก็ passive อื่นค่อนข้างดีเสียดายอย่างเดียวครับคือ Attack -15 ไปหน่อยนะครับคือเขาถึกนะครับแล้วก็เพิ่ม def แทนก็เลยเอาเป็นตัวที่ใช้แรงงานและกันสำหรับตัวอนุบิสนะครับก็ลักษณะประมาณนี้ส่วนใหญ่อนุบิสนะครับเราจะพบกันมากๆแถวในแถบของทะเลทรายนะครับก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ละแวกนี้นะครับที่ผมไปเจอมานะถ้าใครจะจับแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเอ้ยพี่ทำไมของพี่เป็นอะไรเงี้ยคือเซิร์ฟระเบิดนะครับก็ re เซิร์ฟใหม่อีกรอบหนึ่งกลับไปตอน6 โมงเช้าจริงๆผมมีพวกมังกรมีพวกไอ้ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฟักได้แต่เซิร์ฟมันระเบิดนะครับก็เลยต้องอาจจะต้องเริ่มใหม่เพราะว่า อิงกับผู้เล่นอีก16คนที่อยู่ในตี้แล้วด้วยนะครับเมื่อเราได้แล้วนะครับก็เอาไข่มาฟักอันนี้ก็จะเป็นไข่ที่ระดับสีเขียวนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะว่าระดับสีเขียวเนี่ยจะได้อะไรปึ๊บ มาใบแรก ปึ้ง ได้เป็นมอนตัวนี้อ๋อมอนธาตุไฟ passive ไม่แย่ skill 30 cooldown 2วิโอเค ตัวนี้ฮะ โอ้ได้ตัวนกนะครับที่เราต้องการพอดี แสดงว่าเป็น monster ประเภทแถวภูเขาไฟนะครับโอ้ยโอ้โหได้ของดีได้ของดีเฮ้ย เอ้ยไอตัวแสงอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้สวยอยู่นะครับ ปึ๊บ แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือไข่พื้นเขียวเท่านั้นนะครับผม พื้นฟ้ามันจะสวยกว่านี้นะ โอเคนี่ได้ตัวซ้ำนะครับผมนี่เป็นอันนี้พื้นฟ้านะครับแล้วก็ถ้ารอตัวนี้เสร็จนะครับอีกประมาณ7นาทีเราก็จะมีโอกาสลุ้นนะครับชื่อไข่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นชื่อไข่ระดับสีฟ้าและจะเป็นไข่ที่เราสามารถมองระยะไกลเห็นได้แบบชัดเจนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปในจุดที่ผมฟาร์มแล้วกันนะครับอันนี้ก็49นาทีเนาะอันนี้เป็น พื้นเขียวไป หาไข่พื้นฟ้ากันก่อนอื่น เก็บของก่อนเก็บของก่อนนี่เมื่อกี้ไข่ที่เราเปิดมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวที่เราได้มาอุ้ยอย่างเท่นะตัวนี้เท่นะจริง แล้วก็มีตัวนกที่เราอยากจะเอาไว้ขี่ เดี๋ยวนะ ผมเอาเข้านี่ยัง เข้าไปละส่วนอนุบิสผมจะเอาไปใช้รายงานต่อมันทำงานโอ้โหยกเวล4ขุดเวล3นะครับงานฝีมือเวล4นะครับค่อนข้างดี โอเคอันนี้เก็บไปแล้วก็อันนี้เข้ามา ปึ๊บ แล้วนกมีเรียบร้อยโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเพิ่งเปิดได้นะครับนี่เป็นไงสวยปะทุกคนอย่างสวย skill ค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะฮะ เวล3นะครับแล้วก็ Attack บวก15 Work Speed -10นะครับทำงานไม่ได้นะตัวนี้แต่เอามาจุดไฟเวล2กำลังดีกำลังดี โอเคก่อนที่เราจะไปนะครับทำเลที่ผมจะไปล่านะครับก็จะเป็นในส่วนของภูเขาไฟนะครับเพราะว่าผมต้องการ monster ธาตุไฟนะครับหรือว่าใครอยากได้ monster ธาตุน้ำครับคุณก็ไปล่าแถวแบบโซนพื้นที่ธาตุน้ำนะหรือว่าแถวพวกหิมะแถวนี้มันจะมีไข่ monster แถวนั้น drop ให้เรานะครับแล้วเราก็ไปหามาส่วนใหญ่ผมก็จะฟาร์มในบ้านนี้ปกติเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ผมฟาร์มนะผมจะ mark ประจำเดี๋ยวเราไปจุดตรงนี้ก่อนละกันเวลาไปพื้นที่ภูเขาไฟครับคุณต้องใช้ชุดอันนี้นะครับผมต้องใช้ชุดกันไฟเลเวล2นะสำหรับใครที่อยากไปนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ใส่ชุดกันไฟเลเวล2เนี่ยบอกเลยว่าไปยากมากๆแต่ถ้าใครอยากไปแบบไม่ต้อง craft นะครับคุณไปแค่ตรงเมืองนี้นะครับตรงเนี้ย มันจะมี NPC ขายชุดกันไฟเลเวล2โดยที่เราไม่ต้อง craft ไปเสียเวลานะครับก็ไปได้เลยนะครับมา เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันได้แม่มาถึงก็เกือบจะตายแล้วลืมเปลี่ยนชุดนะครับโอเค เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับทำเลที่เราจะไปนะเราก็จะไปทำการขึ้นไปข้างบนเนาะแล้วก็หาไข่ละแวกนี้นะครับหรือว่าแถวๆโซนนี้ ก็กำลังจะดี โอเคเราก็เอามอนที่บินได้ จริงๆผมอยากใช้ไปอีกตัวหนึ่งนะ มันจะบินไวกว่านี้ ไอตัวนี้มันบินค่อนข้างช้า ส่วนใหญ่ไข่มันก็จะอยู่ตามซอกเขาต่างๆนะครับ ถ้าเป็นไข่ที่มีสัญลักษณ์นะฮะหรือว่ามองไกลๆแบบชัดเจนเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เดี๋ยวเราจะตรงไปทางลายนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เจอไข่สีที่เราต้องการแล้วนะครับ เป็นสีแดงตรงนู้นนะฮะ ลักษณะไข่ที่เราจะสังเกตเห็นก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ที่ว่าเราต้องมาลุ้นก่อนว่าจะเป็นไข่สีที่เราต้องการหรือเปล่า เราต้องไปแบบระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนไฟเผานะ ค่อนข้างเสี่ยง ก็ลักษณะไข่ค่อนข้างใหญ่ มาลุ้นอีกทีว่าจะได้เกรดอะไรนะ ขอให้เป็นเกรดสีฟ้าจะดีมาก มีโอกาสได้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บไข่นี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะวาร์ปกันกลับบ้านนะ แล้วไปดูไข่ที่บ้านที่ผมฟักไว้นะครับ เกรดสีฟ้าว่าจะได้ตัวอะไร ได้มังกรไฟตามที่เราต้องการหรือเปล่า โห น่าลุ้นมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่คุณสามารถได้รับ สัตว์เลี้ยงระดับบอสนะครับ มาในรูปแบบแบบง่ายๆเลย แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะ มันก็เหมือนกาชา ถือว่าสนุกนะครับ โอเค ปึ๊บ อ๋อ อันนี้ได้เป็นพื้นเขียวนะครับ ไป ค่อยๆกลับไปนะครับ อยากได้สัตว์เลี้ยงธาตุอะไร ถ้าอยากให้แบบมีโอกาสได้ตัวที่เราต้องการง่ายๆ ก็พยายามหาจุดแบบนี้นะฮะ หรือว่าทำเลที่เป็นธาตุนั้นๆนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะพบเจอได้ง่ายกว่า โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านของเราแล้วนะครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าสัตว์เลี้ยงที่เราฟักเนี่ยจะเป็นตัวอะไร หวังว่าผมคงไม่โดนเพื่อนเปิดไปก่อนนะเว้ย ยังอยู่ไหม โอ้ยยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยยังอยู่ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเอาไข่สีเขียวใส่คืนนะฮะ แล้วก็มาลุ้นเวลาว่าจะได้กี่นาที อันนี้ 3 ชั่วโมง แสดงว่าน่าจะเป็นระดับกลางนะ พวกเลเวล 30-40 นะครับ มาลุ้นตัวนี้แหละ เปิดเลย ขอมังกรไฟ ขอมังกรไฟ สิ่งที่ได้ก็คือ โอ้ ได้เป็นสิงโตนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์กลางคืนนะฮะ โอ้โห ก็ไม่แย่นะเว้ย เอาจริงๆก็ไม่แย่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นสัตว์ที่พบในแถบภูเขาไฟนะครับ นี่ เอ้า มาปุ๊บทำงาน แสดงว่าน้องมี passive การทำงานเหรอ โอ้ เผาไฟเลเวล3แล้วก็ขุดไม้เลเวล2เอ้ย อันนี้เอามาใช้งานได้ แต่ติดอย่างเดียวครับ นั่นคือ ในส่วนของ battle นะครับ ค่า def ลบ 20% น่าจะเอาไปสู้ยาก ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ตายเร็วเกิน โอ้โห บ้านผมมันน่าจะค่อนข้างรกกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ตัวชาร์จไฟระดับดี อันนี้ที่ตัวนี้เราก็เปิดได้เหมือนกันนะทุกคน นี่ เปิดได้จากไข่ที่เป็นระดับสีฟ้านะ ตัวชาร์จไฟ เอามาชาร์จไฟที่บ้าน เมื่อกี้นั่นตัวเผาถ่าน แล้วตอนนี้ผมเผาเสร็จยัง โอเค นี่เผาเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไว้ใน part ต่อไปเราจะมาแชร์เทคนิคการ สร้างพาหนะแล้วก็การติดอาวุธให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ว่าเราสามารถติดอาวุธได้ด้วยวิธีอะไรสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ